ยิ่งโตยิ่งวุ่นวายค่ะ ตามเก็บตามล้างกันตลอด บ่แล้วญาติถุงกันเลยบ่ อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดกับของแม่ลูกมันสิขาด ให้แม่เก็บไว้ใส่งานซะเด้อ แล้วจักสิเบิ่งเอาไผเป็นไผ แจ๊ะก็ว่าใสๆซุมโตเฮ็ดหยังกันเอามาเบิ่งกันน่ะ ว้ายมันก็เป็นตะม่วนแท้หมอ ปาดปาดมันก็เป็นตะม่วนแท้หมอ โอ้ยวุ่นวายกันอีหลี หมดแนวหนึ่งหาแนวหนึ่ง หมดแนวชองหาแนวชองเอา เอา ก็เป็นมวนมวนมา เอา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  อันอันอันนั่นนั่นอย่ากัดหูกันแม่ กัดถุงอยู่ดีจังไดเลยไปหอดหูแม่ น้องลูกน้อง วุ่นวุ่นไว้ไว้ดีเลยพุ่นพุ่นพุ่นนะ มวนแห้งอะแต่ละโตนะ เมื่อยเก็บเลยม่อนหนิงนะเมื่อยเก็บเลยแต่ละมือ แจะเล่นแจะ นี่เลยตัวยาวๆแจะปากเจ้าคือแหลม อันนั้นยังไปยังห่วงไม้ปิ้งไก่นะแม่อยู่โปบ่ะ โปบ่แม่ แม่บัวขอขอโปแห้นหน่อยไม้ปิ้งไก่นะนะ โอ้ยอีแม่ก็ได้เนาะสูเนาะ เนาะตังเนาะอีแม่ก็ได้ว้ายเฒ่าแต่ตังหนาแม่ มันคือเฒ่าแต่น้อยแท้ลูก มันก็เป็นหนังตาย่อนคอยยังสนน หนังตามันคือย่อนคอยจังสั่นล่ะ แล้วตัง ต้องไปดึงหนังตากันเด้อนี่ลูกไปเกาหลีเด้อให้หมอบอกดึงหนังตากันเนี่ยครับเขาว่าผมเฒ่าแม่ แม่ก็ได้อิสาลูกเห็นลูกเล่นหยังก็อยากเล่นนำ ไม้ปิ้งไก่ก็ญาติลูก ถุงถุงเท้าก็สิมาเอา แม่เอ้ยแม่บวบเอ้ย บ่อยากพากบ่อยากพากบ่อยากพาก เล่นนี่เต็กก็ลูก พี่ลึกอีหลี หืม บ่ได้ว่าไผเป็นลูกเป็นแม่ล่ะร่วมหัวกันไปเลยพุ่นนะ วุ่นวุ่นไว้ไว้ยุ่งยุ่งยากยากอีหลีอ้าวอ้าวถุงขาดแล้วทีนี้นะ ใครใครจะรับผิดชอบ ใครจะรับผิดชอบถุงที่ขาดหืม คุณแม่ใช่ไหมคุณแม่บวบใช่ไหม หรือฮิปโปหรือซัมมะแจะ หรืออูลาอูตังปาดปาดขาดแล้วถุงค่ะนี่ ขาดแล้ว อีแม่เนี่ยมันกลัวมูกลัวพวกอีหลีบ่อีแม่บวบเนี่ยโอ้ย บ่ได้ย่อมลูกย่อมเต้าเด้อคุณแม่ก็ได้ เล่นนี่เรื่องเล่นนี่เต็กก็ลูกก็เต้า พี่ลึกอีหลีแหละบ่เนาะ ฮิปโปเนาะ โอ้ยโปก็บ่อยากพากดอกแม่เอ้ย แม่ข่อยนี่มันพิลึกพิลืออีหลีเด้ โปโปบอกอยากได้ไม้ปิ้งไก่นี่แม่เอามาเลย มาให้โปเลย แม่โปรอโอกาสนี้มานานแล้ว แม่บวบมันเผลอ ให้แม่บวบเผลอแล้วเจอกันนะไม้ปิ้งไก่ พูดแล้วแต่ละตัว อืม แม่บวบมันขาดแล้วแม่บวบ มันขาดแล้ว มันขาดแล้วใครจะรับผิดชอบน้อย วุ่นวุ่นวายวายยุ่งยุ่งยากยากอนอนอัวอัว จักอันใดลูกจักอันใดแม่พ่อปันกันอีหลีเด้นี่แม่นี่นักก็ลูกเด้อคุณนะ แม่นี่นักก็ลูกอีหลีเด้ ว้ายวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย วุ่นวายอีหลีวะวุ่นวายอีหลีวะ ไปดีกว่า มลหนิงไปหาทำงานดีกว่า มลหนิงเหนื่อยแล้ว การเฝ้าน้องหมา ไปไปดีกว่าไปดีกว่า นี่ฉีบนี่ฉีบ นี่ฉีบดีกว่าวะ อืม ค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังมลหนิงพามาชมความน่ารักของหมาหมาอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ